ฮัลโหล สาธุ ของดีก็ยากจักหน่อย อันนี้ก็บ่แม่นประเพณีของเพิ่น แต่ว่า ผู้เพิ่นเสียชีวิตก็เป็นลูก หมอ แต่ว่าบ่ได้รักษาชีวิตคน เป็นหมอลำ ก็เลยได้มาลำ แต่ว่าผู้ตายก็เป็นหมอรักษาชีวิตของคน ก็เลยได้มาลำให้ฟังด้วยค่ะในมื้อนี้ค่ะ นะ โอ้ย ละนอ ฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องไผ่ มาสุดแสนเสียดายผู้ไล่ลา หนีไปก่อน แสนอาลัยอาวรณ์สุดเป็นห่วงน้ออย่างยิ่ง คะนิ่งทาน ผู้ลวงไหล ผู้ลวง ไหล น้อ เอ้ยน้อ เอ้ยละน้อ แล้วฮานี่ผู้ขาหมอลำคำเหมือนปราสาททองในมือนี้คุณอ่อนศรีเพิ่นกล่าวไปแล้วกราบนมัสการพระเถรานุเถระท่านทุกทุกรูปได้มาห่วมในงานทรงสการคุณหมอจิรพัฒน์คงสุขห่วมกันในวันนี้นี่ละพ่อแม่เอ๋ยเพิ่นว่าสังขารนี้อนิจจัง ตั้งบ่เที่ยง เพิ่นจังว่าไปบ่กลับหลับบ่ตื่นฟื้นบ่มีหนีบ่พ้นบ่มีตื่นขึ้นมาหา อนิจจาวัฏสังขาราบ่เที่ยงตรงคงที่บางคนหนีตอนยามเฒ่า บางคนตายตอนยัง หนุ่ ยายเอ๋ยบางคนตายแต่น้อยน้อยพอบุญสายตั้งแต่หลังในมือนี้องค์พระพุทธเจ้าเพิ่นจังได้กล่าวไว้ว่าเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งฟ้าทอดพระเนตรเบิ่งฟ้าแล้วก้มซองมองดินอันใดน้อความจริงโลกคนเฮานี่มาตาความตายนั้นอันเป็นจริงเพิ่นว่า ยายเอ้ยอมตะความบ่ตายนั้น ได้บ่มีให้คู่กันมื้อนี้นั้นเฮาอยู่ดีๆฮอดมื้อรุ่นเฮาตายสร้างเป็น นอไปได้บ่อนใดนอเขานั้นเมืองบ่ตายนั้นมีบ่ คิดไปหลายพัดแห่งพอ เอ้ยน้อ เอ้ยโอ้ย มนุษย์ สื่อว่าคน เอ้ยโอ้ยน้อนี่สื่อว่าคน เอ้ยน้อ เอ้ย โอ้ยละน้อ นี่ละเนาะสาธุเด้อคุณหมอนายจิรพัฒน์คงสุขเอ้ยแต่ก่อนนั้นเคยได้อยู่นำกันคำเอ้ยบัดนี้หันคนทางห่างไป นอกคนกำแนวเคยทำเคยสร้างนำกัน ตั้งแต่ก่อน เคยหาอยู่หากินแม่นสิทุกข์ยากหายรักษาความเดือดร้อนชาวบ้านได้เพิ่งบุญในมือนี้ต่อไปนี้สิเห็นแต่นอมองสิเห็นเพียงนอมองนั่งทั้งโตตั้งเก้าอี้ บ่อนเคยถึงละนางเศร้าบัดนี้หลานลูกเต้าบ่ได้ห่วมเย็นกันไปคนไผคนมัน ห่างเหินนอกคนกำลูกทั้งหลายของเจ้าบ่มีแนวสิให้ขออวยพรให้เจ้าอันไปดีอย่ามี ห่วง เด้อพ่อเด้อ ดวงวิญญาณพ่อนั้นให้ไปขึ้นสู่สวรรค์คุณความดีพ่อนั้นที่เคยสั่งมานานสาธุเด้ อ ขอให้เป็นสะพานทอง ท่องเที่ยวเนาะไปได้ ให้เป็นแสงเทียนไต้ เดินทางบาดพอย่างขึ้นสวรรค์เนาะชั้นฟ้า พุ้นเด้อค่ะ อย่าห่วงคำบัวลอยวัง โอ้ย นา